สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังซีซั่นสามในวันนี้ครับจะมา REVIEW เรื่องหลวงพี่เท่ง comeback มาแล้วครับกับหนังตลกสุดครื้นเครงที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหลวงพี่เท่ง เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อภาคที่สี่เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเอานับเฉพาะผลงานกำกับในแฟรนไชส์นะครับในแฟรนไชส์หลวงพี่เท่งเนี่ยก็นับว่าเป็นภาคที่สี่แล้วนะครับที่ป๋าโน้ตเชิญยิ้มกำกับเป็นการกลับมาในรอบ สิบเก้า ปีเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งในภาคนี้เนี่ยป๋าโน้ตแล้วก็พี่เท่งเถิดเทิงเนี่ยแท็กทีมกำกับคู่เลยทีเดียวนะครับอืมรอดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงเห็นตัวอย่างแล้วผมคนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมนะครับย้ำว่าส่วนตัว ผมผมดูเพลินนะผมดูเพลินแล้วก็ดูตลกดีนะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องดีเทียบเท่าภาคแรกนะครับผมแต่อย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยขอให้มันมีแบบให้ผมได้ขำสักกะเอ๊ะหนึ่งก็ยังดีให้ผมรู้สึกแบบเออมันดูเพลินเพลินก็ยังดีนะครับผม อย่างน้อยต้องขอไม่เสียดายตังค์ก็พอแล้วนะครับและ หลังจากดูจบแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยครับอ่ะพูดง่ายๆเลยคือ ไม่เสียดายตังค์ครับผมไม่เสียดายตังค์ คนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่เท่าที่ผมเห็น REVIEW แต่ละที่ก็จะบอกว่าโอ้โห นี่มันภาคต่ออะไรวะเนี่ยมันล้าหลังสุดๆเลยอ่ะมันแบบมันเชยอะไรประมาณเนี้ยนี่มันหนังปีสองพันถ้าไปฉายในปีสองพันนะ มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่เนี่ยมันปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว มันต้องพัฒนาอะไรได้แล้ว อืมอันนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะไปแบบไปขัดความคิดเขานะแต่ส่วนตัวผมนะ ผมดูไปผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแบบ มันดูมันล้าหลังหรืออะไรอะมันก็เป็นตามสไตล์ของป๋าโน้ตอยู่แล้วอะครับผมภาคแรกก็คือ เขาก็เล่าไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีมุกตลกมาฉับๆแล้วก็มีขีดกั้นระหว่างมีเส้นเรื่องคอนฟลิกต์นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นตามสไตล์ของป๋าโน้ตอยู่แล้วนะครับผมที่เขาจะเล่าเรื่องแบบแบบเล่าไปเรื่อยอยู่แล้วอะเล่าไปเรื่อยก็คือเล่าไปเรื่อยเลยนะครับผมแต่ว่ามันยังมีเส้นเรื่องมันยังมีเส้นเรื่องให้เล่าเรื่องมี story ที่แบบให้เราได้ติดตามนะครับผมถ้าใครจำก็ได้ภาคแรกเนี่ยก็จะเล่าถึงเรื่องของความเชื่อร่างทรงนู่นนี่นั่นจนแบบพอหลงเชื่ออะไรไปแล้วเนี่ยก็ ผ่านไม่เข้าวัดเลยมาเนี่ยภาคสองก็จะเกิดขึ้นที่แบบ มีธุรกิจโรงงานโรงโม่หินทำให้แบบชาวบ้านเกิด มลพิษภาวะจากไอการระเบิดโรงโม่หินจนไม่มีใครเข้าวัดชาวบ้านเดือดร้อนวุ่นวายภาคสามก็จะเล่าแบบเบสิกง่ายๆคือหลวงพ่อศิลาอ่อนถูกตัดเศียรเอาไปขายค้าขายพระอะไรนี่แหละครับผมและมาภาคนี้เนี่ยก็จะเล่าในแบบก็ตามสไตล์เดิมเลยเพียงเพียงแต่ว่าเขาจะเล่าในธีมที่แบบมีการ ทำวัตถุมงคลเพื่อแบบเรี่ยรายเงิน แต่เป็นการเรี่ยรายเงินในสิ่งที่แบบไม่ดีอะครับพูดอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะสปอยมากเกินไปนี่แหละครับมันก็เป็นตามสไตล์ของป๋าโน้ตที่แกจะเล่าอยู่แล้วนะครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็พอดูได้มันไม่มีพิษไม่มีภัยดูโอเคสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับสำหรับผมดูเพลินนะดูเพลินแต่ว่า ต่อให้ผมพูดว่าเฮ้ยดูเพลินไม่ได้แย่อะไรแต่ว่ามันก็มีปัญหานะครับผมมันมีปัญหาอยู่ไอ้ปัญหาสำหรับผมไอ้เรื่องแบบการเล่าเรื่องไปเรื่อยเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ติดอะไรหรอกครับแต่ว่ามันจะติดปัญหาอยู่ สองสามอย่างนั่นก็คือสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยคือ การสรุปจบอันนี้ไม่สปอยนะครับผม ตอน บทสรุปของเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกมาจนถึงช่วงท้ายเรื่องเนี่ยโอ้โหมันแบบ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะ อืมจะอธิบายยังไงอ่ะคือ เขาเล่ามาแบบโอ้โหมันบิ้วมันมากๆเลยมันบิ้วมานานมากเฮ้ยเรื่องโอ้โหเรื่องแบบนี้มันต้องมีการตื่นเต้นมีแบบถูกบีบคั้นมีแบบถูกคูอะไรประมาณนี้อาจจะเจออุปสรรคอะไรแบบที่โหดๆแน่นอนแต่พอมาถึงช่วงบทสรุปเนี่ยโอ้โหมันเล่นง่ายมาก <laughs> มีใครสังเกตอะไรไหมครับบทสรุปบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันจบแบบง่าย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 กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับผมโอ้โหมันเป็นการสรุปจบที่แบบง่ายง่ายมากและบทสรุปของตัวร้ายในภาคนี้เนี่ยถ้าใครยังจำกันได้ภาคแรกเนี่ยโอ้โหดูน่าเกรงขามดูแบบสู้ไม่ได้นะครับผมภาคสองนี่ก็แบบโอ้ก็พอตัวนะครับผมมีธุรกิจระเบิดลงโม่หินอะไรต่างๆภาคสามก็จะไปทางแบบโบ๊ะบ๊ะตลกโบ๊ะบ๊ะฮาๆไปเลยอันนี้ผมไม่ติดอะไรนะครับแต่พอมาภาคสี่เนี่ยโอ้โหตัวร้ายในภาคนี้เนี่ย ปูมาอย่างโหดมาก แต่ชะไหนเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ ช่วงแรกเหมือนจะโหด แต่ ฮะ เอียงวะ อะไร มันคืออะไร โอ้โหนี่แหละครับสองอย่างที่ผมรู้สึกแบบ อืมเรียกว่ามันเป็นปัญหาอะไรก็ว่าได้นะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยก็คือบทสรุปที่แบบดูจบง่ายไปหน่อยกับสองปูทางตัวร้ายมาสดิบดีเหมือนจะน่ากลัวแต่ก็ นั่นแหละครับ <laughs> แค่นั้นเลยส่วนนอกนั้นผมก็ไม่ติดอะไรเลยครับถ่ายภาพสวยอยู่แล้วถ่ายภาพสวยมากถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะดูแบบ ดูล้าหลังไปก็ตามแต่ผมเชื่อว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยนะครับผมไอ้เรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นป่าน้องเขาก็รู้ดีว่าเฮ้ย ยุคสมัยนี้เนี่ย มันมีวิวัฒนาการอะไรไปเยอะมาก ป๋าโน้ตกับพี่เท่งแกก็ปรับปรับให้ดูทันสมัยหน่อยๆนึง อันนี้ก็โอเคดีนะครับผม พูดง่ายๆเลยคือ หลวงพี่เท่งเนี่ยดูสนุกสนานมีสาระสอดแทรกได้ลงตัว เผลอๆอาจจะดีกว่าอะไรอะอะไรหลวงพี่แจ๊สอะ <laughs> หลวงพี่แจ๊สนี่คือแบบโอ้โห ไปเรื่อยมาก ไปเรื่อยแบบไม่ใช่ทางที่ดีอะครับผม ไปเรื่อยคือแบบไม่ได้อะไรเลยอะแม้แต่สาระก็ไม่ได้ แต่หลวงพี่เท่งอย่างน้อยมันยังได้ประโยชน์ได้สาระอะไรกลับมาบ้างนะครับผม ประมาณนี้ครับ นอกนั้นผมไม่ติดอะไรเลยนะครับ ส่วนเรื่องนักแสดงเนี่ยก็ก็อย่างที่รู้กันโอ้โหนักแสดงเยอะมาก ถ้ารวมนักแสดงรับเชิญเนี่ยโอ้โหก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับผม แต่ว่าบทส่วนใหญ่มันจะเด่นไปทางที่หลวงพี่เท่งตาส่งพระครูกลิ่นก็ตัวร้ายของเรื่องนะครับผม พี่เท่งเถิดเทิงเนี่ยก็ยังคงเป็นเดอะแบกของแฟรนไชส์นี้เหมือนเดิมครับ เรียกได้ว่ามุกตลกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห สุดๆมาก แล้วก็ยังคง character หลวงพี่เท่งได้อย่างดีเลยครับ และเห็นเขาบอกว่านี่จะเป็นการรับบทบาทพระครั้งสุดท้ายแล้ว อืม ก็ถือว่าน่าเสียดาย แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าบทนี้เนี่ยมันเล่นยากนะครับผม เข้าใจได้ อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ บอกได้เลยว่าคุณจะไม่ได้เห็นในบทพระของพี่เท่งอีกแล้วนะครับผม ป๋าน้อยเชิญยิ้มก็ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม มาพร้อมกับอาเดอดอกสะเดาวนะครับ เล่นเป็นพระครูกลิ่นโอ้โหก็สนุกพอตัวครับ และพอได้เห็นสามคนตลกรุ่นเก่าเล่นรวมกันเนี่ยโอ้โหก็ตลกดีนะครับผม แต่อาจจะติดนิดนึงที่เล่นแบบเล่นมุกหูตึงเยอะไปหน่อย ฮะ อะไรนะ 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 <laughs> เล่นเยอะไปนิดนึง แต่โชคดีที่ได้พี่เท่งมาแบบมาแบบมาเป็นแบบตัวขัดตัวแบบโอ้ยพอแล้วอะไรเงี้ย มันเลยแบบมันไม่ดูน่ารำคาญจะเกินไปนะครับผม ถ้าแต่ถ้าใครไม่ชอบบทมุกหูตึงเลยก็อาจจะพาไม่ชอบเรื่องนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านบทตัวร้ายก็ได้พี่ท็อปทศพลจากโฟร์คิงภาคสองมาเล่นเรื่องนี้นะครับ ในบทของคุณทินเขาเล่นดีอยู่แล้วนะครับพี่ท็อปแกเล่นดีอยู่แล้ว แต่อย่างที่ผมพูดไปนั่นก็คือบทตัวร้ายในภาคนี้เนี่ย เหมือนจะโหดเหมือนจะเก่ง แต่ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ให้ไปดูกันครับ ไม่ spoil ครับไม่ spoil แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ แต่ว่าการแสดงพี่ท็อปไม่ได้แย่นะครับผม การแสดงยังดีเหมือนเดิมเลยนะครับ พัฒนามากขึ้น ส่วนคนอื่นๆอย่างพี่โงเฮง พี่บุรี หรือพี่มิกที่มาเล่นเป็นเด็กวัดสามคนนะครับผมที่เป็นบรรดาลูกๆแก๊งสามช่าเนี่ย ก็ถือว่าแสดงดีใช้ได้ครับ มุกตลกก็มีดีบ้างแป๊กบ้าง ไม่ขำบ้างขำบ้างปะปนกันไปนะครับผม ส่วนคนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ดีหรือเล่นแข็งนะครับ แต่ว่าบทน้อยไปหน่อย <laughs> <laughs> บทน้อยไปหน่อยนะครับผมโอ้โหอยู่ในโปสเตอร์เด่นๆเลยแต่ บทน้อยกว่าที่คิด <laughs> บทน้อยมากนะครับผมผมขอไม่พูดถึงนะว่าจะมีใครบ้างแต่ถ้าเอาที่พูดนั่นตอนนี้บทที่เด่นๆเนี่ยก็มีพี่เท่งป๋าโน้ต อาเด๋อพี่ท็อปทศพลรวมถึงพี่มิกพี่โงเฮง พี่บุรีส่วนคนที่ไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับแต่ว่า บทน้อยไปหน่อยนะครับผมบทน้อยมากนะครับผมบทน้อยไปนิดนึงนะครับ อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับหลวงพี่เท่ง comeback ถึงแม้ว่า เนื้อหาอาจจะไม่ได้แปลกใหม่หรือว่า มุกตลกอะไรต่างๆมีมีปะปนกันไปครับมีฮาบ้างแป๊กบ้างหรือเล่นเยอะไปนิดนึงก็ ก็เฉยๆนะครับผมสำหรับผมมันก็ดูตลกดีนะครับผมมันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โห ดูแบบ หยุดหยุดสักทีได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถึงยังไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ยังมีหมูฮาๆให้แบบเฮ้ยได้ขำบ้างอะไรอย่างงี้ครับและสาระแง่คิดต่างๆก็ใส่ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆครับก็อย่างที่ผมบอกก็ดีกว่าพี่แจ๊สแล้วกันนะถ้าในบรรดาหนังพระที่ดีที่สุดเลยเนี่ยถ้าเอาแบบขาบันเทิงเลยนะระหว่างหลวงพี่เท่งกับหลวงพี่แจ๊สเนี่ย ผมขอปัดหลวงพี่แจ๊สออกไปไกลๆเลยให้เหลือแต่หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่งเนี่ยเป็นหนังตลกที่ลงตัวที่สุดแล้วและการสอดแทรกสาระต่างๆมันดีนะครับผม และก็บทสรุปของภาคนี้เนี่ยมันดูแบบเล่นง่ายไปนิดนึงและ จุดจบของตัวร้ายที่แบบโอ้โหตอนแรกเหมือนจะดิบดีเหมือนจะสู้ไม่ได้แต่ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ส่วนนอกนั้นก็ดีดีลงตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sound score หรือเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องต่างๆเรื่องมุกตลกเรื่องของการแสดงอันนี้ผมไม่ติดเลยนะครับผมไม่ติดอะไรเลยถือว่าลงตัวดีใช้ได้นะครับผม อย่างน้อยก็ดูเรื่องนี้ก็ไม่เสียดายตังค์นะครับผมถ้าผมไปดูเรื่องอื่นอ่ะโอ้โห อาจจะแบบเสียดายตังค์แล้วก็เสียดายเวลานะครับผมแต่สำหรับผมหลวงพี่เท่ง comeback สนุกใช้ได้นะครับผมสนุกใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอให้คะแนนภาคนี้ไปที่ หกเต็มสิบนะครับ ภาคแรกถ้าจำไม่ผิดก็ให้ประมาณไปเก้านะครับผมภาคสองก็ให้ไปประมาณ แปดจุดห้า นะครับส่วนภาคสามเนี่ยก็ให้ไป เจ็ดจุดห้า นะครับผมภาคนี้ให้หกนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไป อาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากมายแต่สำหรับผมเนี่ยมันอย่างน้อยมันยังได้ความบันเทิงนะครับผมยังได้แบบได้ขำได้ฮาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้แปลกทั้งเรื่องเสมอไปนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นไม่ดราม่านะครับผมอ อาจสามารถคิดได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่สนุกเลยอ่ะ แปลกมากเลยอ่ะอันนี้ก็สามารถคิดกันได้นะครับแต่ว่า REVIEW ให้แบบมีวิจารณญาณในการ REVIEW ด้วยนะครับไม่ด่าพ่อด่าแม่หรือด่านักแสดงด่าผู้กำกับนะครับผม อย่างน้อยเขาก็ทำในแบบของเขาอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น REVIEW อย่างมีสตินะครับผมสติ สติ สตินะครับเอาละครับเรื่องต่อไปที่จะนำมา REVIEW จะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดีนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเกรียนหนังซีซั่นสามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฉันไม่ได้อยู่เมืองไทยสิบเก้าปี วัดบ้านเราเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ญาติโยมเวลาทำบุญเขาก็ไม่นิมนต์พระกันแล้วล่ะครับเขาก็เอาตู้ลำโพงมาตั้งแล้วก็เอาจีวรคลุมเปิด YouTube เสียงสวดมนต์ยกมือไหว้ตู้ลำโพงกันแล้วครับ โอ้โห